เล้งมั้งพี่ ว้าว <laughs> อย่างยาว ว้าว โอ้โหโคตรใหญ่อะ ครับครับครับ โอ้โหใหญ่มาก อืมอืม อืม อืมอืมโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยดึงแรงแล้ว อือ โอ้โห แล้วก็ช่วงนี้ก็ ยังลอยคอไม่ได้นะครับตกหน้าดินไม่ได้เพราะว่า ภูเก็ตจระเข้น้ำเค็มเข้านะครับ ช่วงนี้ก็ขาวคึกโครมเลย ไป เราไปหาพี่พลกัน ไปตกปลากันเถอะ ชมบรรยากาศไปนะครับ ด้านบนนู่นขาวๆก็ เขาหน้าเกิด ผมเลยเอาคันนี้มาลองเชโลครับ โอ้ จัดไป
ได้ผูกเสือไว้ป่ะ
ปลูกไว้แล้วครับพี่ โอ้หลายชุดอยู่ฮะ6-7 ชุดอยู่
โอ้โหจิตที่
แล้วทำไมนี่มันหางขาดอะครับ
ไอ้พวกนี้คือศพทหาร
อ๋อศพทหารเหรอ
ตั้งไว้นานแล้ว เลยเนาะ
<laughs> อ๋อ มุมนี้แหละครับที่ได้ หมึกเนี่ยนะพี่
อยู่แล้วล่ะ
โอ้ โอ้ไซส์สวยนะพี่เนี่ย โอ้โหตัวนี้ สุดยอด ขอโทษครับ โอ้โห รีบจัดรีบจัดรีบจัด โอ้ย
ไอ้นี่ตัวนี้ยังไซส์เล็กอยู่
ไหนโอ้ย bluefin โอ้ยสวยงาม
ไปนู่นเอง เห็นเงาหินก้อนนู้นไหม
ครับ
เงาหินที่ยาวๆอ่ะ
ก้อนใกล้ๆเนี่ยเหรอครับ ก้อนใกล้เนี่ยนะ
เห็นนู่นไหมเนินเขานู่นตรงนู้นอ่ะ
ครับ อ๋อ
ตีให้พ้นตรงนั้นไปนิดนึง
มันจะไม่ติดหินใช่ไหมพี่ โอ้โห เอาเลยนะ โอ้ยมาแล้ว เสียด ว้าว
ไอ้ยังเล็กถือว่าตัวเล็กเลย
จัดไปครับ ไหนลองดูสิ
ตีฝังนู่น
พาไปไหนครับ โอเค โอ้โอ้ย เอ้ยโค้งเลย ปลาเก๋า ดำมาเลย อืมอืม อืมอืมโอ้โหวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง bluefin โอ้โห bluefin ครับ เอาแล้ว โอ้โห ลูกรักของพ่อ พ่อแจ๋วเลยครับ โอ้ไซส์สวยเลย เอาอีกครับ มาแล้วปลาอะไรเก๋าหรือเปล่า เก๋า ลูกเก๋าครับ ลูกเก๋าไม่เอา ปล่อยไป อือหือ อืม โอ้โหกระพงแน่เลย หนักเยอะ กระมง bluefin bluefin ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร ปลาแป้นใช่ไหม โอ้ อัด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  อืม อืม โอ้โหโอ้โหกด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  กดกดอือ ปึ๊บ ข้างปาน ข้างปานครับ แคโรไลน่า ริก อืมอืม มาแล้ว มาแล้ว กระพง รักจริงๆกับกระพงรักจริงๆเลย กระพงน้ำตาลคีบแดง กระพงครับ ไซส์ใหญ่กว่านี้เราได้แล้วครับไม่เอา ปลาเก๋าอีกแล้ว รักกันจริงรักกันจริง อันนี้ต้องให้อันนี้ต้องให้ รักกันจริง กำลังเขามาปั่น อืมอืม อืม อืม ข้างปาน อึ๊บ สวยสวย ข้างปานครับ หมานกับกระพงครับ ไม่หมานกับมงแต่หมานกระพง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหกระมง กระมงเผา กระมงตาแดง โอ้โห ไหนสวยงามครับ โอ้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  นี่ครับ สายนี้สวยสวย แคโรไลน่าลิกครับ ยอด หนอนฟ้ามาวอม สวย มาอีกตัวหรือเปล่า มาอีกตัวหรือเปล่า ปลาเก๋า เอาครับ ตอนนี้ตัวเล็กนะครับไม่เอา มาแล้วครับมาอะไร มาแล้วครับ กระมงกระพง โอ้โหตะมะครับ ตะมะครับ ปลาอะไร โอ้โห ข้างปาน โอ้หลุดครับหลุดด้านหน้าเลย แม่ ปลาอะไรวะปลาเก๋า ปลาอะไรปลาแป้นนี่เอง โอ้ น่าจะเป็นเก๋าครับ หรือไม่ก็ปลาไซส์เล็กครับ โอ้มาแล้ว มาแล้ว กระพงแถบจุดขาว วันนี้ได้ทะเลาะกันทั้งวัน ไปก่อน โอ้โหหลุด โอ้โหกดแรง กดแรงกดแรง กดแรง ปลาอะไร ปลาอะไรโอ้โห ข้างไฟครับข้างปาน ข้างปานแถบเหลืองข้างปานเหลือง แคโรครับ เขาได้กระมงผมได้กระพง โอ้หางขาดเลย เธอยังคงคิดถึงกันบ้างไหม มาแล้ว ข้างฟาน รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด ปลาเก๋าเนี่ยนะมุดเข้าหินนะ สายพลาดไหมพี่ โอ้โหไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยงานนี้ดี เอาแล้วช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน โอ้สายดี งานนี้ดี โอ้โหดึงแรงเว้ยตัวนี้ ไม่กระมงก็เสียน่าจะกระมง โอ้ยดึงแรงเลย โอ้ยหลุด โอ้โห โอ้โห
เกี่ยวท้องมา
เอางั้นเลยเหรอ โอ้เสียดายหรือได้ไงวะ
โอ้ยปลา ก็มันเหลืองใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเจอ
แต่มันดึงแรงนะพี่
ใหญ่มาก
ใช้ดีเลย ไปต่อ โอ้โหไม่น่าพลาดเลย
ดึงอย่างกระมง
โอ้โห กระมงไหมวะ ไม่ใช่ ไม่วิ่งเลย โอ้โหไซดี
โคตรใหญ่ โคตรใหญ่
อย่างใหญ่ เกี่ยวปลายปากเอง โอ้
พูดเลยเจอใหญ่
โอ้ยมาแล้วพี่ อะไรอ่ะเล้งเหรอ ไอ้เล้งมาเนี่ย <laughs> ยาวมาเลย ลอกลื่นเลย เล้งเปล่าวะ โอ้โหอย่างยาวอ่ะ เล้งมั้งพี่ ว้าว <laughs> อย่างยาว โอ้ อ๋อมากินลูกปลาพี่ไล่กินลูกปลา มาไล่กินลูกปลาอยู่ โอ้โหโคตรใหญ่อะ ครับครับครับ โอ้โหใหญ่มากโอ้ย ไอ้เหี้ย ครับ โอ้ใหญ่มาก <laughs>
ลองมาแล้วเลย
โอ้อย่างใหญ่
อย่างเดียวเลย
เออ